อ่ะค่ะเป็นไงคะเคล็ดลับการดูแลใบหน้าฉบับวัยเจนเรา
เคล็ดลับค่ะเออ
อ่า
อ๋อ
อันดับแรกในการดูแลเคล็ดลับของเราสองคนในวัย
อ่ะเซฟก่อนอ่ะ
gen เราก็จริงๆของเซลพี่อู๋เนี่ยด้วยความที่ก็ gen เราเนาะก็จะชอบเล่นโทรศัพท์หรือว่าแบบเออทำงานหรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรดูหนังดึกๆก็จะแบบพักผ่อนน้อยแต่ว่าถ้าเคล็ดลับจริงๆเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยพักผ่อนเยอะๆครับ
เออ ใช่
อืม
ใช่สำหรับเซฟนะก็จะเป็นพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็แบบดื่มน้ำเยอะๆอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็สุดท้ายเลยคือ skincare ใช่ก็เซฟก็จะใช้แบบถ้าเรื่องริ้วรอยอย่างเงี้ยเซฟก็ใช้เป็นโอเล SuperCollagenPeptide ครับก็คือ
อุ้ย
ทำไม
เอ้า
อ่ะแล้วแล้วแต่ละคนต้องดูอะไรเป็นพิเศษดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อะไรนะครับ
ดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมลูก
เนี่ยโอ้อะดูแลตรงไหนถ้าเรื่องใบหน้าเราจะกังวลตรงไหน
โอ้จริงๆก็ ก็มีมีเยอะอยู่ใช่แต่ว่าช่วงนี้แบบเริ่มความกังวลเริ่มหายไปแล้วครับเพราะว่าอูมีตัวช่วยก็คือโอเล SuperCollagenPeptide ครับผม
เอ
อ่
เออ
อนึกว่ามีเซฟคอยช่วย
า
อ่า
อยู่
อ่าก็
เชฟที่ประตูไม่รอดเลยมันรู้สึก
ไม่แต่ก็คอยก็แต่แต่เซฟก็แบบคอยคอยเตือนพี่อยู่อะไรอย่างงี้ใช
ใช่แบบให้ให้ดูแลตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้ใช่
่ อื ม
อย่างเมื่อกี้เซฟมีความกังวลว่าต้องหยุดยิ้มเพราะถ้ายิ้มเยอะเดี๋ยวมันมา แล้วมันมีวิธีแก้มันนอกจากทาครีมแล้วต้องทำไมตาตึงตลอดเวลาหรือยังไง
ใช่ ก็คืออาจจะแบบถ้าวิธีแก้ถ้าแบบไม่ยิ้มใช่ไหม
เออ เป็นคนใครอ่ะ
เออ ก็คือไม่ยิ้มเหรอลูก
ไม่ยิ้มใช่ครับ
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องยิ้ม
เอยอันนี้ทำอะไรนะเมื่อกี้
เอา เอาก็นี่ไงทำหน้า
ไม่เห็นนะไม่เห็น
อื
ไม่เห็น
อันนี้อ่ะดูสิ
ม เออ มันชอบจริงๆเออพอได้ลองใช้แล้วเลิศเลยใช่ไหมคะ
อืม
เลิศมากครับบอกเลยว่าเลิศ
เออ
ก็อยากให้พี่ทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับก็ใช้กันได้นะครับบอกเลยว่า
ใช่ครับก็เหมือนเรียกว่าไงอ่ะคือไม่ว่าเราจะแบบวัยไหนเนาะเราก็ไม่ว่าเราจะแบบอายุเท่าไหร่อย่างเงี้ยคืออยากจะบอกว่าปัญหาของผิวเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบ ได้ทุกวัยแล้วก็เกิดขึ้นเร็วมากไม่เพราะว่าบ้านเราอ่ะเออแม้แต่ว่ามลพิษหรือว่ามลภาวะไม่ว่าจะแบบสภาพอากาศฝุ่นเออแล้วก็แบบ
ใช่ ใช่ หุ่น เกิดอืม
ความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือการนอนดึกของเราอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ทุกอย่างมันทำให้แบบว่าปัญหาผิวเราเกิดขึ้นใช่
มันเกิดปัญหาใช
่
อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อยฝากผลิตภัณฑ์ดีๆหน่อยครับ
ครับผม ครับผมก็ฝากโอเล SuperCollagenPeptide ด้วยนะฮะฝากไว้ในใจทุกคนด้วยนะบอกเลยว่าอูกับเซฟลองแล้วดีมากใช่
ใช่ก็คือช่วยให้ผิวเราเนี่ยคือ
กระชับมาก
เรียกว่าลดริ้วรอยของเราทั้งสองคนใช่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองใช้ครับเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆเนาะที่อยากจะให้ทุกคนแบบได้ลองกันอ่ะถึงแม้ว่าแบบเออบางคนอาจจะมองว่าการดูแลผิวในวัยที่แบบเจนเราอ่ะเออยังดูไกลตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับเซฟว่าถ้าดูแลแต่เนิ่นๆนะครับเชื่อเซฟเถอะในอนาคตอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยก็คือปัญหาที่เรากังวล
ใช่
มันจะไม่เกิดแน่นอน
อืม
ใช่แล้วจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยใช้เวลาการพัฒนามากกว่าห้าปี
อืม
ใช
อืมใช่่
กว่าจะมาถึงตอนนี้ก็คือรอมันมาสักพักหนึ่งครับ ก็ตอนนี้มาแล้วใช่ตัวใหม่ล่าสุด
ก็อยากให้ทุกคนได้ลองเลยตัวใหม่ล่าสุดครับ
ใช่ครับ
อ่า
ครับผม
อ่ะช่วงนี้ทำงานค่อนข้างหนักเนาะเห็นออกอีเวนท์ทุกวันเลยเป็นไงฮะความปังของคู่เรามันเฉิดฉาย
ครับผม
โอ้โห
โอ้ย
ก็โอ้โหพูดขนาดนี้ผมก็ขอขอขอบคุณครับพี่คือคือแบบคือช่วงนี้ก็งานเยอะขึ้นครับ
เออ
ก็ดีใจมากๆ ดีใจที่มีคนรักมากขึ้นนะครับใช่
ใช่ครับก็รู้สึกว่าแบบดีใจเนาะที่ว่าแบบทุกคนแบบรักแล้วก็ติดตามหรือว่าชอบเราทั้งคู่
อืม
ใช่
นะครับก็แบบก็อยากจะขอบคุณทุกคนแหละที่ว่าแบบว่าเออทำให้พวกเราทั้งคู่เนี่ยก็แบบมาอยู่ตรงนี้ได้เนาะแล้วก็แบบขึ้นมาได้แบบว่าอยากขอบคุณจริงๆครับที่
ใช่
support พวกเราสองคนครับ
ขอบคุณที่เอ็นดูนะครับ
ในแต่ละวันรับงานหนักขนาดไหนหมายถึงว่ากี่งานต่อวันมันมีไหมที่หลายๆวันมีหลายๆงานเอ้ยในหนึ่งวันมีหลายๆงาน
คือ
นั่นดิก็หนึ่งวันมีอะไรกันก็มีบ้างครับมีบ้าง
เออ
ใช่มีบ้างครับมีบ้างก็เอาจริงถ้าทุกคนสังเกตก็คืออาทิตย์นี้เนาะคือทางอาทิตย์เราก็จะได้เจอกันทั้งอาทิตย์เลยใช
ใช่ใช่ ใช่
่
เรา
มีชาร์จแบตให้กันยังไงบ้าง
นะครับชาร์จ
ชาร์จแบตให้กัน
มีเออมีให้
แบตเหรอครับ ก็ยื่นสายชาร์จให้กันเลยครับ
เจอกัน
แล้วก็จี้คอเลย
เออเห็นไหมเอาใช่ไหมเริ่มนะยกที่หนึ่งเริ่มอ่ะ
เออ
จริงๆพอออกงานทุกๆวันมันต้องมีการคุยเนี่ยเพื่อว่าแบบว่าไม่ให้ซ้ำในแต่ละงานเพราะว่าแฟนๆก็จะตามไปทุกงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
อ่าคือก็จริงๆเวลาเราออกงานกันเนาะแล้วแบบด้วยความที่เราเจอกันช่วงนี้คือเจอกันบ่อยมากแบบมากๆแล้วเราทั้งคู่ก็แบบด้วยความที่เราทำงานเยอะเราก็ก็จะมีแหละมีความล้าบ้างมีความเหนื่อยบ้างแต่ว่าเราก็แบบก็มีความแบบเอ้ยคุยกันแบบว่าเออแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่ อืมอืม บูสบูส
boost energy กันอะว่าแบบ
อืม
มันฮะ
ประมาณแบบว่าแบบ
บางทีแบบ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ก็คือบางทีผมมันจะเพี้ยนเพี้ยนใส่น้องไปเลยใช่
เออ
เออ
สมมุติถ้าแบบว่าน้องแบบเริ่มแบบเอ้ยเริ่มแบบ
เอ
นิ่งๆแล้วผมใช่ผมก็จะ
เริ่มหมดแรงใช่ไหม
อ
แบบเข้าไปแบบเฮ้ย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 
เออแบบมาเล่นอะไรไม่รู้ด้วยใช่
เคยถามน้องไหม
อ่ะ
เขาอยากให้ถามรู้
ผมก็แบบ
ทำไปแล้วครับ
อะไร
เออเออ
เออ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 ผมแบบ
เออแล้วช่วยได้ไหมคะเซฟ
เออแล้วก็แบบงงๆแต่ว่าก็แบบเออก็ energy ก็กลับมาอะไร
อ่
อ่
อย่างงี้
พอเรา
า
า
ใช่
งงๆเรายังไงเราตอบโต้เขาเป็นไงเพื่อให้กำลังใจเขาว่า
คือถ้าแบบวันไหน energy เซฟเยอะๆใช่ไหมหรือว่าเป็น energy ที่แบบเราแบบหลังจากทำงานแล้วเขาเรียกว่าอะไร feel เรายังอยู่เนาะยังแบบอุ้ยเรายังแบบอ้าเรายังอยากเล่นอยากอะไรอยู่มันยังค้างอยู่ผมก็จะแบบเข้าไปแกล้งเข้าไปหยอดเข้าไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ
อ่
ืม
เรื่อยๆเลยใช่
า
อืม
แต่ว่าถ้าแบบว่าเรายมทั้งคู่เราแบบเอออย่างเงี้ยก็อาจจะแบบคุยกันแบบเอ้ยมา
อืม
วันนี้ลุยอย่างเงี้ยอะไร
แล้วส่วนมากใคร
ใช่
อย่างงี้
ชอบยม
เซฟเอง
เออ
อ้าวเหรอ
ได้
แต่ว่าบูสกลับมาเร็วครับ
อ่ะถ้าถ้า
ได้
ใช่
ถ้าถ้าเขายมเรามีอะไรหิวใจเขา
วิธีการบูสต์ยังไงบ้าง
เออถ้า
เดี๋ยวเราทำให้ดูซิ
ถ้าเสียบปลั๊กเดี๋ยวพี่เสียบเรา
อ่ะเซฟแต่เซฟยมให้ละกัน
เอออ่ะเซฟยมแล้วเออ
อ่า
เอ้ย
อ่ะไม่ไม่
ยิ่งอะไร
ไม่ไม่ไม่
จะกระซิบข้างหู กระซิบข้างหูเนี่ยเราอ่ะคิดไปก่อนแล้วเนี่ยเราอ่ะ
มุมไงมันเป็นมุม
อ๋อ
กล้องฉันมันเป็นมุม
อ๋ออ๋อ
เออ
อ่ายมต่อยม
ผมว่ามงอะ
เออ
ไม่อยากมงเปล่า
มงอะไรอ่ะ
ปกติมันมีแต่มงกุฎแค่ละ
เอ้ามันก็จะ
อ่ามงกุฎ
อ่ะบอกฉันด้วย
แต่ของพี่อะมงแฟะแฟะมงตะลุมตุมมงอะ
อ่า
โอ้ผมบอกอายุอยู่นะ
อืมอะไรก็ไม่รู้อะเมื่อกี้ใครพูดเลย
คือก็จะเป็น feel แบบ
อืม
พี่อู๋จะเล่นมุกอะไรอ่ะอะไรก็ไม่รู้ใช่ที่ทำให้เราแบบตลกแล้วก็ขำขึ้นมา
เราขำใช่ไหมเวลาพี่เขาเล่นมา
อืม
ใช่ขำ
ไม่ได้ให้ไม่ได้ spoil พี่เขานะ
ไปเรื่อยครับ
ไม่ได้ spoil จริงๆขำจริง
เป็นเป็นฝั่งซับไง
ใช่จริงไม่ค่อยฮาหรอกมุกที่ผมเล่นแต่ว่ามันคือ
เออ
เออ
มัน
มีท้อไหมคะเราเราเล่นไปแล้วหลายๆมุกแล้วมันไม่ตลก
คิดว่าน้องเขาแบบว่า support ไปไงหรือว่ายังไงตรงนี้อู๋มีความคิดไงกับการที่รู้สึกว่าเวลาเราเล่นไปแล้วน้องเขายิ้มมาคิดว่า
ก็มี อะไรนะ
เออ
เขา support เราหรือคิดว่า เออ
เออ
ก็
อ่ะพี่พี่คิดว่าไงว่า
เออ
เออว่าน้องเขาจริงใจร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่า
ว่าผมไม่ get หรือว่าผม support พี่
support อยู่แล้วน้องน้อง support ใช่น้องเป็น supporter ที่ดีมาก
เออ
อ่ะถ้าอยู่หลัง
เออ
อ่ะแต่
กล้องอ่ะไม่ได้อยู่หน้าสื่ออ่ะ
ๆฮะ
คิดว่ายังไง กับสิ่งที่เราเล่นไปแล้วน้องก็
แต่จริงๆคือเซฟอ่ะคือ จะบอกตรงๆมันมัน
เออ
มัน
อ่าพูดพูดพูด
มันมันไม่ใช่เรียกว่าแบบ support แต่มันคือการที่แบบเออเราอะขำจริงๆ
เออ เอ
อ่า
เออ
อ
ลงใจละ
ทำไมอ่ะ
เออมีอยู่
อ่ะแล้วอู๋คิดว่าสิ่งที่เราเล่นไปมันขำจริงไหม
ผมไม่รู้ว่าขำไหมแต่ผมเล่นไปแล้วครับ
อ่าเรามีความตั้งใจที่จะเล่น
ใช่ ใช่ผมมีความตั้งใจ
อ๋อมันต้องถูกมันต้องขำสักอันใช่ไหม
ไม่
ใช่ใช่ครับ
พี่อู๋ต้องบอกอย่างนี้ว่าผมไม่รู้ว่าผมเล่นไปมันจะขำไหมแต่ผมว่าขำไปก่อนแล้ว
เออ
คือปกติผมเล่นเสร็จผมก็ขำตัวเองทุกรอบ
เออเห็นล่าสุดมีโพสต์ใน X ด้วยว่าแบบมีแกล้งแกล้งเดี๋ยววันหนึ่งถ้าน้องเกิดไม่ให้แกล้งแล้วยังไงล่ะ
ก็
เออ
ทำไงดีอะ ไม่มีหรอกไม่มีวันนั้นหรอก
เออ จริงเหรอเซฟ
อ๋อ ก็จริงครับ
เออ อ่ะถามถึงงานล่าสุดบ้างดีกว่ากี่หมื่นฟ้า
ฮะ
ครับผม
เออ อี พี พิเศษยังไงเอ่ย
ก็กี่หมื่นฟ้าตอนนี้พิเศษก็ ใกล้จะ on แล้วครับในอีกไม่ไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับก็เป็น
ใช่
อี พี ที่อยากจะบอกทุกคนว่าแบบ เป็นความสนุกที่แบบ เรียกว่าตลอดทั้ง อี พี เลยไม่ว่าจะเป็นอีพี
มันแปลกใหม่อ่ะ
หนึ่งอืมไม่ว่าจะเป็นอีพีหนึ่ง
ใช่มันแปลกใหม่
สอง สามนี่คือมีความแปลกใหม่แล้วก็สนุกตลก
ใช่
ความฮาความมันคืออยู่ในนั้นครบรสเลยครับ
บอกเลยว่า ต้องต้องต้องรอจริงๆฮะหมายถึงจะมาแล้วก็ อยากให้ทุกคนดูจริงๆเพราะว่า ไม่มีในหนึ่งไม่มีในหนึ่งถึงสิบสองแน่นอนอันนี้
คือในตอนพิเศษเนี่ยคือจะเป็นความแปลกแตกต่างจากตอนปกติ
อืม
ใช่
ใช่ก็จะเป็นอะไรที่เรียกว่าใหม่ขึ้นแปลกขึ้นแล้วก็สนุกมากขึ้นครับ
ใช่
แล้วความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่มันจะพัฒนาขึ้นไหมจาก สุดท้ายที่ผ่านมา
อุ้ยจริงๆมีรูปหลุดออกมาอยู่นะ
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวจะหาว่า spoil ไหมอ่ะ ถ้าถ้าเราบอกไปอ่ะ
ไม่อย่างอย่างจากภาพที่ปล่อยออกมาเราดูว่าทุกคนโตขึ้นจน part ที่แบบมีทำงานด้วยเรียนด้วยหรือเปล่าเออ
อ่า
เลยบทมันอาจจะดูโตขึ้นไหมใน part อีกสาม อี พี ที่ที่เหลือที่จะได้ดู
ก็จริงๆจริงๆทุกคนน่าจะเห็นปก
อืม
ปกที่แบบนอนนอนแบบนอนบนการใช่เอา
นอนอยู่เป็นวงกลม
งา
จริงมีแอบมีแอบ spoil ไว้อยู่นะในนั้นก็คือพี่โทถือหมวก หมวกเรียนจบ
ใช่
อืม
ใช
ใช่ก็
่
เรียกว่าเป็นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือว่า teaser เนี่ย คือเรียกว่า spoil part ต่อไปเรียบร้อยแล้วแหละว่าแต่ละตัวละครเนี่ยจะไปถึงขั้นไหน แล้วก็ไปถึงช่วงเวลาชีวิตในซีรีส์ในช่วงไหนครับ
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปรอดูกัน แล้วก็ติดตามกันว่าแบบจะเป็นยังไง
ใช่
เออ ครับ
spoil นิดนึงได้ไหมเออ
spoil นิดนึงเหรอ
spoil นิดนึงเหรอ
ทุกคนจะได้ไม่พลาด
เออ
เอาเป็นว่า
คู่เรามันจะหวานมันจะขมมันจะอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม มีขมไหม
มีขมไหมอุ้ยไม่โอ้โห
เอาเป็นว่า
นี่มีเนี่ย
ไม่
พอเราตอบมันงั้นมีเลย
มีเลย
มันมีละ
อืม
ไม่มีขมแล้วกันอ่ะเอาเป็นว่าไม่มีขม
ไอ้งี้ให้พูด
อาจจะมีก็ได้นะ
แน่นอน
ของแต่ละคนเลย
อาจจะมีก็ได้
แบบนึงเล่นด้วยกันไหมคนหนึ่ง
ไม่ต้องมองหน้ากันไม่ต้องมองหน้ากันอ่ะพี่เซฟพูดก่อนใน
เออแยกกันเออ
part ของพี่เซฟค่ะเราจะได้เห็นอะไรลูก
เซฟว่า หวานหมดขึ้นอ่ะ
เออ
เออ
เอาผมเหรอ
อ่ะพี่อู๋ครับ
อ่ะเมื่อกี้บอกเราผมผมกี่เปอร์เซ็นต์
ขมร้อยเลยครับ
ปีป่ะ
เฮ้ย
เออเออมีเป็นจริง <laughs> เอาเออ
เชื่อไหมล่ะหมายถึงว่าให้เชื่อใครดีกว่า
อ่ะแล้วเซฟเชื่อไหมว่ามันขม
เซฟไม่เชื่อ
อ้าวพี่ก็ไม่
เล่นด้วยกันใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เชื่อเหมือนกันว่าหวานร้อย
เล่นด้วยกัน
เอ้าแล้วทำไมพี่ไม่เชื่อ
อ้าว
เล่นด้วยกันปะเนี่ย
อ่ะงงเนี่ยทุกคนงงเลยดิ
เออ
เดาไม่ออกแล้วดิ
เออดู
มันจะหวานหวานขมๆหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ครับ จริงๆก็อย่าไปเชื่อพี่อยู่เลยเชื่อเซฟดีกว่า
เออ อ่ะ อี พี แรกค่ะจะได้ดูเมื่อไหร่อะไรยังไง
ก็ยี่สิบเก้านี้เลยครับใช่ยี่สิบเก้ามีนาเตรียมตัวรับแรงกระแทกครับ
เออแรงกระแทกกันแรงกระแทกจะหวานหรือขมอ่ะ
ก็เซฟบอกแหละว่าต้องหวานไง
โอ้
หวานแบบไหนเฟรมทำให้ดูหน่อย
หวานแบบมดขึ้นแบบมด
อุ้ย
เฮ้ย <laughs> หวานแบบหอมแก้ม
อ๋อ
จริงๆจะบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปดูใน ตอนพิเศษจะได้รู้ว่าหวานแบบ หอมแก้มจริงไหมหวานแบบมดขึ้นหรือเปล่าครับ
ดูได้ที่ไหน
ก็
ดูได้ที่ไหนครับ
ก็ดูได้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผมใช่เวลาเดิม
อ่า
เวลาเดิม
นะครับ
เวลาเดิม
เวลาเดิม
ใช่ใช่ครับแล้วก็
เออเออ
สามารถดูย้อนหลังได้ทางไอชีนะครับ
อืม
ครับ
เออ
ครับผม
ผม
พอมวลสนุกของซีรีส์ดูไปครบละแล้วเราก็ไปสนุกกันต่อใน fan meet ใช่ไหม
ใช
อ่าใช่
ใช่
ก็พวกเรากำลังจะมีแฟนมีตครับก็บัตรขายหมดแล้วแต่ว่าก็
เย้
จะบอกว่าอะไรอ่ะใครที่ไม่ได้ก็โอ้ไม่ต้องเสียใจนะครับก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเจอกันยาวๆก็แฟนมีตแรกเนี้ยอยากจะบอกทุกคนว่าทุกคน
เดี๋ยวเจอกันยาวๆครับ
spoil แล้วกัน
เฮ้ย
โชว์
ได้ครับ
นิดเดียว
คู่ spoil โชว์คู่หน่อยดิมันเป็นไง
จะบอกว่าทุกคนแบบอลังการ งานสร้างแบบเวอร์แบบจัดเต็มเล่นใหญ่
ใช่ spoil โชว์คู่เหรอ spoil โชว์คู่ เตรงเตรงเตรงอ่ะวันนี้
เฮ้ย ถือว่า spoil แล้วนะเมื่อกี้ที่พี่ผมบอกไปก็คือแบบ
อันนี้ถือว่า spoil จริงๆนะ เตรงเตรงเตรง
เออ
อ่ะ อ่ะขอบคุณบัตรหน่อยที่เป็นแฟน support เรา
ได้ครับ ก็ขอบคุณพี่ๆ แฟนๆ ทุกคนนะครับที่ support พวกเรากี่หมื่นฟ้าที่แบบว่าซื้อบัตรจนโซเอาหมดเลย
เย้สั่งสองรอบเลย
ใช่ก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบว่าเออ support พวกเราสองคนแล้วก็อยู่กับพวกเรามาจนถึง fan meet ใช่ก็ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็ขอบคุณที่คอยแบบว่าเล่นเทรนปั่นเทรนกันด้วยอะไรอย่างนี้ทีมทีมหน้าจอด้วยอะไรอย่างนี้แบบคอยช่วยตลอดก็ขอบคุณจริงๆนะครับ
ใช่ครับเต็มที่แล้วก็อยากจะแบบ
ใช่
ให้ทุกคนเนี่ยเรียกว่าอะไรอะตอบแทนทุกคนละกันที่ว่าเออ support พวกเราสองคนจะเล่นใหญ่ให้ทุกคนแบบ ตาตรึงไปเลย
อุ้ย
เออ